ไส้อั่ว หมูยอค่ะทุกคน ตลาด ทุ่งเกวียนนะคะ มาซื้อกระเทียม กระเทียมดองค่ะ ซื้อไปแล้วนะคะ กระเทียมดอง ผลไม้อบแห้งค่ะ ตลาดทุ่งเกวียนนะคะทุกคน ตลาดละลายซับค่ะ ย่านนี้
กินได้ค่ะ พริกหนุ่มมีกินไหมคะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
จ๋าสามถุงร้อยไหมคะแถม
แคบหมู หมูยอ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ชิมก่อนไหมคะ ก็ใหม่ๆเลยค่ะ ชิมได้พี่
ไม่ไหน
โอ้มาได้บนทารีบร้อนเรียบร้อยแล้วห้องเข้ามา
อันนี้เครื่องแกง ไหนเอาป่ะ ยกถุงเลยเหรอ นี่เครื่องแกงฮังเล แกงใต้ น้ำเงี้ยว พี่เอาไหมพี่ ซื้อเครื่องแกงฮังเลไปแกงเองไหม เห็ดค่ะทุกคน เห็ด พริกหวาน พริกหวานขายยังไงเอ่ย
ขีดละสิบบาท
กิโลละร้อย เดี๋ยวซื้อพริกหวาน เทียนค้อซื้อไปแล้วค่ะ อะโวคาโดก็ซื้อไปแล้ว เห็ดค่ะ เห็ด เครื่องแกง ลูกไหนค่ะ สตรอเบอรี่
เอาอย่างจ้า มาชิมก่อนได้ค่ะแค่หมูน้ำพริกหนุ่มไหมคะ แหนมค่ะถุงละร้อยเลย บอกจะรีบไปรีบ เออรีบไปทำอะไร
มีแต่แคบหมูหมูกระจก นั่นไง
แกก่อน
เอาถุงละร้อยนะมะ
จ้าแค่หมูจ้าลองชิมก่อนได้
<laughs> กินชิมให้เมาแล้วค่อยกลับบ้าน โอเคแล้วก็ทุกคนของขายเยอะมากค่ะ
ไฟจะร้อนค่ะชิมได้สามห้าสามถุงร้อยค่ะไปดูก่อนได้นะคะพี่สาวไปใหม่เลย ไปดูก่อนได้นะคะ ก็น่าจะ
คน
ชิมได้จ้ะพี่สาว
ค่ะ
ชิมได้ชนะน้ำใจหน่อยชิมดูก่อนร้อนๆเลยพี่คะ
เป็นไรค่ะ <laughs>
อันนี้หวานมัน แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะออกหวานเนื้อมันจะนิ่ม อร่อยไม่เหมือนกัน
อันนี้ของญี่ปุ่น
กิโลหนึ่งร้อยอันนี้โลนึงให้สองร้อยเราได้แถมได้จ้ะน้องจ๋าชิมได้เอาไหมคะพี่คะ
ไปแล้ว <laughs>